ขี่จักรยาน พี่น้อง ขี่จักรยานสิไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เบิ่งหนทาง ทางหม้องข้อยสิไปเก็บเห็ดเบิ่งแหน่หมู่เจ้า ถนนหนทางที่จะไปเก็บเห็ดเด้อนี่เด้อ น้องเอ๋ย ไป ขี่จักรยานเที่ยวนำกัน คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ จักรเขาเจ้าเอามาถิ้ม คักบ่หมู่เจ้าว่า ขี่จักรยาน อั่น ตอนอยู่ในบ้านคือจั่งสีร้อนร้อนบัดออกมาคือจั่งครึ้มครึ้มพี่น้อง ลมก็ลม คือแม่นมันลมซื่อซื่อแต่ว่าลมแรงอีหลีเดะ แต่ว่าบ่รู้ว่าฝนสิตก หนทางสิไปเก็บเห็ดพี่น้อง สิไปเลาะเบิ่งเห็ด ว่าสิมีเห็ดบ่ อันนี้คือบ้านคนชรา ไอ้ สนะ โรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนของเด็กน้อย โรงเรียน อันนี้ทางไป สิไปเก็บเห็ด ขี่จักรยาน ไปพี่น้อง ขี่จักรยานเล่นนำกันเนาะ เที่ยวนำกัน เก็บเห็ด นี่เขาฝึกหมาพี่น้อง เสียเงินเด้อนี่เด้อ มาฝึกหมาก็ได้ บ่ได้ฝึกซื่อซื่อเดะ จ้างเสียค่าฝึก อันนี้ก็ข้ามทางด่วน ขี่จักรยานไปถ่ายรูปไปเขาสิฮ้ายหัวอยู่ดอก ผู้เขาเห็นเขาบ่มักเขาก็สิ โอ้ย อีนี่แหม ก็สิว่า อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะทางสิไปเก็บเห็ด ขี่จักรยานไปนำถ่ายไปนำ เขาเห็นเขาก็สิว่า โอ้ คือคักแท้ สิว่าอยู่ดอก ขี่ไปแต่ว่าบ่ได้ขี่ไว ขี่ไปเรื่อยเรื่อย ฮ้วย สิไปฮอดบ่ล่ะพี่น้อง คือจั่งฝนสิตกแท้ เบิ่งก่อนว่าไปฮอดไส สิไปได้ฮอดไส ปั่นจักรยานต่าง อั่น หัวเข่าก็สิเจ็บเจ็บอยู่เดะ ดอกไม้งามงาม ทางรถไฟ ขี่ข้างทางรถไฟ พี่น้องคือเป็นเจ็บหัวเข่าบุ เป็นได้อาทิตย์สองอาทิตย์ล่ะ เป็นหั้นหั้น นี่ก็บ้านคนชรา บ้านผู้เฒ่าคนชราข้างๆ บ้านคนชราเนาะ ไกลเติบอยู่เดะป่าก็ได้ แต่ว่าขี่ อั่น จักรยาน ขี่จักรยานเอา ไฟฟ้ามันก็เลยสิบ่นั่นปานใด อันนี้ก็คือสถานีรถไฟย่อยสเตฟิตบุก สถานีรถไฟย่อยสเตฟิตบุก พู้นล่ะป่าก็ได้ ขี่ไปนำเว้าไปนำ เดี๋ยวก็สิจอดแล้วก็สิจบคลิปเนาะ พอขี่มาแล้วเขาเห็นเดี๋ยวเขาสิร้ายเอา เดี๋ยวจอดมุมนี้ก่อน อึบปะล่ะ จักรยานนั่นตกร่องแหน่ก็แบตเบิด พู้นหม้องสิไปก็ทางข้างหน้าพู้นล่ะ แต่ว่าจอดซะก่อน อันนี้ก็กบ มิโกบ้านคนชรา หรือสิเข้าไปนี่ซะก่อนไปซื้อน้ำซะก่อน พู้นพี่น้องทางบ้าน ทางสาวกาฬสินธุ์ขี่รถมาว่างหั้น พู้นขึ้นไปทางหลังพู้น ทางขี่รถมาว่างหั้นเดะนี่ ขี่จักรยานมา ประมาณนี้ คือสิไปแวะมิโกนี่ซะก่อนเนาะหาซื้อน้ำซื้อหยังไปกินก่อนดอกเนาะ เอา พี่น้องสาวกาฬสินธุ์เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้างั้นอย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า สิไปซื้อน้ำมิโก